สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ พระพรหมมังคลาจารย์ หรือที่หลายท่านรู้จักในนามหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณ หน้าศูนย์แพทย์ชุมชนท่ามิหรำ สังกัดโรงพยาบาลพัทลุงของเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสามแยกท่ามิหรำ อยู่ทางทิศตะวันตกของตลาดท่ามิหรำซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนนะครับรูปปั้นของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ซึ่งอยู่ตรงข้ามหรือเยื้องๆกับอนุสาวรีย์พระยาช่วยทุกขราช อยู่ด้านฝั่งทิศใต้นะครับของถนนสายราเมศ ทางทิศตะวันตกก็จะมีหอโพนซึ่งเป็นโพนพัทลุงนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสขึ้นมาถึง ยอดเขาอกทะลุแล้วนะครับมานมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับ ซึ่งปรารภถึงวันที่สิบเดือนตุลาคมของทุกปี เป็นวันมรณภาพ ของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับซึ่งเป็นคนพัทลุงเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิดนะครับเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับเป็นพระที่มีสัมมัญญาว่าเทศไพเราะสนอหูฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ